สวัสดีครับเพื่อนๆกลุ่มจปเทคนิคแชร์ประสบการณ์นะครับพรบความปลอดภัยมาตรา 16 บอกไว้ว่าให้นายจ้างจัดให้ผู้บริหารหัวหน้างานและลูกจ้างทุกคนได้รับการฝึกอบรมด้านความปลอดภัยอาชีวอนามัยและสภาพแวดล้อมในการทำงาน เพื่อให้บริหารจัดการและดำเนินการด้านความปลอดภัยอาชีวอนามัยและสภาพแวดล้อมในการทำงานได้อย่างปลอดภัย นะครับแล้วก็ในกรณีที่นายจ้างรับลูกจ้างเข้าทำงานเปลี่ยนงานหรือว่าเปลี่ยนสถานที่ทำงานเนี่ยหรือว่าเปลี่ยนเครื่องจักรหรืออุปกรณ์เนี่ยนะครับซึ่งอาจทำให้ลูกจ้างได้รับอันตรายต่อชีวิตร่างกายและก็จิตใจหรือสุขภาพอนามัยให้นายจ้าง จัดให้มีการฝึกอบรมลูกจ้างทุกคนก่อนเริ่มงานนะครับซึ่งการจัดให้ผู้บริหารหรือว่าหัวหน้างานและลูกจ้างทุกคนได้รับการฝึกอบรมด้านความปลอดภัยเนี่ยนะครับก็จะมีกฎกระทรวงนะเกี่ยวกับเรื่องของการจัดให้มีบุคลากรด้านความปลอดภัยปี 2565 ซึ่งเป็นกฎหมาย ใหม่ที่ออกมาเมื่อ เร็วๆนี้นะครับเพื่อนๆหลายๆคนก็คงจะได้เข้าไปดูข้อมูลรายละเอียดของกฎกระทรวงฉบับนี้แล้วนะนี้ นั่นหมายความว่าพรบความปลอดภัยเนี่ยให้ความสำคัญกับ ลูกจ้างทุกคนนะครับตั้งแต่ลูกจ้างที่เป็นผู้บริหาร นะหัวหน้างานแล้วก็ลูกจ้างระดับปฏิบัติการทุกคนเนี่ยนะก็ให้ได้รับการฝึกอบรมความปลอดภัยตามบทบาทหน้าที่ของตนเองนะครับโดยเฉพาะฝ่ายบริหารเนี่ยฝ่ายบริหารเขาก็ เพื่อที่สามารถให้การบริหารจัดการและดำเนินการด้านความปลอดภัยเนี่ยเป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพ นะครับก็จะมีอะไรมีจปบริหารใช่ไหมครับมีจปหัวหน้างานนะก็อันนี้ก็จะเป็นจป โดยตำแหน่งเนาะซึ่งเราก็เคยคุยเรื่องนี้ไปค่อนข้างที่จะบ่อยแล้วก็จปโดย เขาเรียกอะไรจปโดยตำแหน่งแล้วก็จปโดยหน้าที่เฉพาะนะครับเทคนิคขั้นสูงแล้วก็วิชาชีพ นะครับนอกจากก็จะมีการอบรมจปแต่ละระดับแล้วแต่ละแบบแล้วนะ กฎหมาย มาตรา 16 ก็ยังบอกว่าในกรณีที่รับลูกจ้างเขาทำงานเปลี่ยนงานหรือว่าเปลี่ยนสถานที่ทำงานเนี่ยเปลี่ยนแปลงเครื่องจักรอุปกรณ์เนี่ย ซึ่งมีความเสี่ยงที่ทำให้ลูกจ้างได้รับอันตรายต่อชีวิตร่างกายจิตใจหรือสุขภาพอนามัยเนี่ยนายจ้างก็ต้องจัดให้มีการฝึกอบรมลูกจ้างก่อนที่จะเริ่มงานซึ่งก็คล้ายๆจะคล้ายๆมาตรา 14 ที่ผมแชร์ไปเมื่อคลิปที่แล้วนะครับว่าจัดให้มีการชี้แจงแล้วก็แจกคู่มือให้กับลูกจ้างด้วยอันนี้มาตรา 16 ก็จะบอกว่าให้จัดให้มีการอบรมลูกจ้างนะครับนะก็กฎหมายค่อนข้างที่จะเขียนไว้ละเอียดนะครับให้มีการอบรมด้วยให้มีการชี้แจงด้วยให้มีการแจกคู่มือด้วยนะครับส่วนเงื่อนไขการอบรมเนี่ยก็จะไปอยู่ใน กฎหมายลูกนะครับกฎกระทรวงประกาศอะไรพวกนี้นะครับ เพื่อนๆก็สามารถที่จะไปหาข้อมูลศึกษาได้เพิ่มเติมด้วยเช่นกันนะครับเนาะวันนี้ก็ทบทวนกันไว้ในพรบความปลอดภัยมาตรา 16 นะครับนายจ้างต้องจัดให้ผู้บริหารหัวหน้างาน ลูกจ้างทุกคนได้รับการฝึกอบรมความปลอดภัยอาชีวอนามัยและสภาพแวดล้อมในการทำงานนะครับเพื่อให้บริหารจัดการและก็ดำเนินการด้านความปลอดภัยอาชีวอนามัยและสภาพแวดล้อมในการทำงานได้อย่างปลอดภัยนะครับในกรณีที่นายจ้างรับลูกจ้างเข้ามาทำงาน เปลี่ยนงาน เปลี่ยนสถานที่ทำงาน หรือเปลี่ยนแปลงเครื่องจักรอุปกรณ์เนี่ย ซึ่งอาจจะทำให้ลูกจ้างได้รับอันตรายต่อชีวิตร่างกายจิตใจด้วยนะครับ หรือสุขภาพอนามัยเนี่ยให้นายจ้างจัดให้มีการฝึกอบรมลูกจ้างทุกคนก่อนเข้าทำงานนะครับ อย่าลืมนะครับ การฝึกอบรมที่กล่าวมาแล้วนะให้เป็นไปตามหลักเกณฑ์และวิธีการที่ อธิบดีประกาศกำหนดนะเพราะฉะนั้นเราก็ไปดู ประกาศของอธิบดีนะครับกำหนดเกี่ยวกับเรื่องของการฝึกอบรมนะ ลูกจ้างนะไม่ว่าจะเป็นลูกจ้างฝ่ายบริหารหรือว่าฝ่ายปฏิบัติการว่ามีหลักการในการอบรมหลักเกณฑ์เงื่อนไขในการอบรมอย่างไรนะครับสวัสดีก็มาทบทวนพรบความปลอดภัยมาตรา 16 ให้กับเพื่อนๆนะครับ สวัสดีครับ